สวัสดีฮะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมีเกมมารีวิวอีกเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนเดิม เกมนี้มีชื่อว่า Helix Jump นะเพื่อนๆ นี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าดีกว่ากดไปที่การตั้งค่านะบน หัวสุด ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดเสียง ปิดเสียง อันนี้จิ้มไปหนึ่งที ปิดเสียง จิ้มไปอีกหนึ่งที เปิดเสียง ส่วนปุ่มอื่นๆเนี่ย คือเราไม่ได้ใช้งานเลย แล้วก็ไม่ต้องกดมัน ซึ่งปุ่มอื่นมันจะใช้อินเทอร์เน็ตในการตั้งค่าเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากตั้งค่าก็เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตั้งค่า โอเค โอเค มาดูปุ่มของ skill ข้างล่างสุดนะเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ ซึ่งมันจะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย นี่เพื่อนๆก็ต้องใช้เหรียญในการ สุ่มเนาะ คือมันจะให้สุ่ม อ่า ให้สุ่ม เนี่ย unlock a skill skill มันจะให้เราใช้เหรียญในการสุ่มเนาะ เวลาที่เราสุ่มได้แล้วปุ๊บ นี่ เวลาที่เราจะกดใช้เราก็แค่จิ้มไปหนึ่งทีนี่ เครื่องหมายขีถูกกากบาทสีเขียวเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่ตัวที่เราจะใช้เนาะ โอเค ก็จะมีแค่นี้ กากบาทออกไป แล้วก็มาดูที่ map ตรงข้างล่าง ข้างล่างเนาะเพื่อนๆ ใกล้ๆคำว่า home เนาะ นี่มันจะมีให้เราเลือก map นี่ คือซึ่งของใครที่เพิ่งจะเพิ่งจะโหลดมาก็มันจะขึ้นเลเวลที่หนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็ไต่มาเรื่อยๆ มันจะไม่สามารถข้ามเลเวลได้นะเพื่อนๆ มันจะต้องไต่เลเวลไปเรื่อยๆ และเกมนี้เป็นเกมที่เล่นในแนวตั้งเนาะ จะไม่ได้นอนนอนโทรศัพท์เนาะ คือเล่นในแนวตั้งของโทรศัพท์ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเล่น อ่า ด่านที่หกสิบเอ็ดให้ดูเนาะว่าเล่นยังไง นี่ด่านที่หกสิบเอ็ดก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆ คือมันจะให้หมุนแกนเนี้ย เพื่อทำให้ลูกบอลตัวเนี้ย ตกลงล่างสุดให้ได้ ตกลงโดยที่เราจะไม่อ่าไปโดนสีชมพูเนี่ย จะไม่โดนสีชมพูนี้เด็ดขาดนะเพื่อน ให้โดนแค่สีฟ้า มันจะเป็นอ่าถ้าเกิดว่าเหมือนให้ให้โดนส่วนที่ใหญ่ที่สุดอะอย่าโดนส่วนที่เล็ก ส่วนที่เล็กอะถ้าโดนอะเราจะ game over ทันที เดี๋ยวเราจะลองโดนให้ดูเนาะ นี่มันจะ game over ทันที เราก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ แล้วก็ไม่ได้จำกัด อ่าสิทธิ์ในการเล่นด้วยนะว่าเราจะเล่นกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรแบบเนี้ย คือตะคือเรา game over แล้วเราก็สามารถกดเล่นใหม่ได้อีกครั้งเลย คือเล่นเล่นเล่นได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ไม่เปลืองไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะลอง วิธีการเล่นนะเพื่อนๆ ก็คือ ถ้าอยากให้ลูกบอลตัวเนี้ยไปฝั่งซ้ายมือของเราใช่ไหมเพราะว่าแกนตัวเนี้ยมันอยู่ซ้ายซ้ายมือ ก็แค่ลากนิ้วไปขวามือปึ๊บแบบนี้ มันก็จะไปฝั่งซ้ายนี่ลากอีกครั้ง เนี่ยลากไปฝั่งซ้ายเนี่ย นี่ นี่โดนก็คือเริ่มใหม่ นี่นะ ลากไปฝั่งซ้าย ถ้าอยากให้ลูกบอลตัวเนี้ย อ่า ไปฝั่งขวาเราก็แค่เลื่อนลูกลูกไอเลื่อนแกนตรงกลางเนี่ยไปฝั่งซ้าย นี่ นี่ แค่นี้เองเพื่อนๆ ง่ายมาก นี่ง่ายมากเลย นี่เพื่อนๆ พอถึงจุดที่มันเป็นอ่าเหมือน ให้เราบวก point เพิ่มขึ้นนะเพื่อนก็สามารถแบบหมุนแม็กได้ตอนที่มันร่วงลงมาอย่าให้มันโดนแบบให้มันโดนไกลที่สุดเพื่อนๆจะได้แต้มเยอะขึ้นเนาะเพื่อนๆก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้น โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะเล่นให้ชมอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่เลยถ้าอยากให้มันมา ถ้าอยากให้ลูกบอลเนี้ยไปฝั่งซ้ายเราก็แค่ดึงแกนมาฝั่งขวาเนาะนี่ ถ้าอยากให้ลูกบอลไปฝั่งขวาเราก็แค่ดึงแกนไปฝั่งซ้ายก็คือลากหน้าจอมาฝั่งซ้ายเนาะ ก็ประมาณนี้ หรือถ้าใครแบบเอ้ยเสียงมันรบกวนเสียงเวลาลูกบาศก์มันโดนป๊อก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 ใครไม่อยากฟังก็สามารถปิดได้นะเพื่อนๆนี่โอเค ว้าวได้เยอะเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรานะขอขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย